At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny.
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถ นำเที่ยวเข้าไปชมรอบๆอุทยานศรีเทพนะคะ ก็เต็มคันก็พาออก
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
แล้วก็มาถึงจุดแรกนะคะ ที่รถนำเที่ยวพาเราลงมาชม เป็นโครงกระดูกโบราณของเพศหญิงนะคะ กับช้างนอนตะแคงซ้ายหันหัวไปทางทางด้านด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปค่ะ อยู่จุดที่สองนะคะ ออกมาจากนู่นค่ะ ด้านในเข้าไปข้างใน มองไม่เห็นแล้วอะนู่นนู่นนู่นนะคะ จุดแรกที่พาไปดูซากโครงกระดูกโบราณนะคะ กับซากน้องช้าง พี่ช้างสิ <laughs> เพราะหลายพันปีมาแล้ว แล้วก็ก็จะขับรถมาต่อให้เราลงตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้เราเดินชมบริเวณรอบๆของอุทยาน แล้วก็ขากลับก็สามารถขึ้นรถคันไหนก็ได้นะคะ มารอขึ้นที่เต็นท์
แล้วเข้ามาค่าบริการเท่าไหร่ ตั๋วอยู่ไหน
ค่าบริการคนละยี่สิบบาทคนไทยนะคะ แล้วก็ค่าจอดรถ
ต่างชาติร้อยหนึ่ง
คันละห้าสิบบาท ต่างชาติน่าจะคนละร้อยนะที่เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ
ใช่
ตั๋วเป็นอย่างนี้ค่ะ ตั๋วตั๋วตั๋ว นี่ค่ะ เราโชว์ตั๋ว อู้ sorry <laughs> นี่ค่ะ อันนี้รถ อันนี้ของ ต่อคนนะคะยี่สิบบาท
อืม
แล้วก็ของรถ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินชมกันค่ะ ปิดอ้อปิดสี่โมงเย็นนะคะ เปิดประมาณแปดโมงแปดโมงครึ่งปิดสี่โมง
สี่โมงครึ่ง ครึ่ง
สี่สี่โมงครึ่งเหรอ
อืม
อ๋อทำไมตอนนั้นเขียนว่าสี่โมง
วันนี้คนเยอะมั้ง
อืม
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆค่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้มานานกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้
ตั้งแต่ <laughs> มากันทุกครั้งหนึ่งแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งนานแล้วล่ะ หลายปีละ เดี๋ยวเราไปชมตรงนี้กันก่อนเนาะ ไปดูกันตรงนี้ก่อน
วันนี้ธรรมดาวันธรรมดาแต่คนเยอะมาก
พี่ท็อปคิดว่าวันนี้เป็นวัน
เออลืมไปเลย
เสาร์อาทิตย์
คนเยอะเลย
เราเราแวะมาเที่ยวค่ะ จากที่เราวิ่งเสร็จเมื่อวาน ก็ หยุดลาหยุดเพิ่ม <laughs> แล้วมาเที่ยวใช่ไหมอันนี้ก็ลากับแมวเพิ่มค่ะ
ใช่ อันนี้ปรางสองพี่น้อง
พระปรางสองพี่น้อง เดินขึ้นไปได้เลยใช่ไหม
เนี่ย
แต่แอบเสียดาย อันนี้ก็คือพระปรางสองพี่น้องนะคะ ก็คือบริเวณนี้สามารถเดินขึ้นมาได้แต่ว่าด้านในนี่ห้ามเข้าใช่ไหมคะ
ก็มีองค์ พระปรางองค์เล็กองค์ใหญ่ครับ
อ่า ก็เป็นองค์นี้กับองค์นั้นนะคะ
อันนี้เขาจะไปจุดที่สอง
เมื่อกี้เรามาจากพระปรางสองพี่น้องนะคะ แล้วเราจะไปยังพระปราง <laughs> ไม่แน่ใจชื่ออะไร เดี๋ยวต้องเดินไปดูใกล้ๆ ที่จะมีแบบว่าที่เขาทำเป็นแล้วก็เป็นเหมือนมีลิงมีสัตว์ทั้งหลายหนุมานวานรอะไรอย่างเงี้ย มีช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ล้อมล้อมรอบ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ลืมไป ต้นปี
อืม
นกปีบ ชอบนกปีบ
เดินเดินนี้
อืม
เดินดูใกล้กันนะ
มีแมว นี่ไง
อืม
ที่เขาเอาไปทำบล็อกแบบทำไอติมขายอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไอติม
เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆเป็นโบราณสถานที่แบบสมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์
เดินเดินเดินรอบก่อน
แต่ตอนนี้
ก็ได้มรดกโลกล่าสุด
เรายังไม่ได้แผ่นพับหรืออ่านประวัติอะไร ก็ถ้าใครมาก็ลองดูประวัตินะคะ
เพราะเรารีบๆ
ใช่วันนี้คือมาถึงนี่เนี่ยจะ
นี่ใกล้ใกล้จะหมดเวลาแล้วน่ะ
บ่ายสามห้าสิบสองนาทีแล้วเนี่ย
เหลืออีกสักสี่สิบนาทีก็หมดอ่ะ
ตรงนี้ก็ห้ามปีนป่ายนะคะโหตรงนี้เป็นวงกลม
อืม
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
อืม อืม
งดงาม อืม
ดอกไม้เหรอ นี่เขานี่อ่านชื่อดิ
อ๋อ นี่ค่ะ เขาคลังในนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเขาคลังนอกอยู่ด้านนอก
อืม
เดี๋ยวเราเดินวนไปรอบตรงนู้นก่อนนะคะ เขาคลังนอกจะต้องขับรถไปต่อเนาะ
สักสองกิโลใช่ไหม
ไม่แน่ใจ แต่อยู่อยู่แบบแยกกัน
เดินดูใกล้ๆเนี่ย เข้าดูใกล้ใกล้
นี่จะเป็นลายเหมือน สลักแบบเหมือนคล้ายๆเราก็ไม่แน่ใจเป็นลายดอกไม้อะเนาะ
ๆอืม
แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้จำได้ว่า
เราอาจจะ เราอาจจะขาดข้อมูล <laughs> เอารูปเฉพาะรูปมาฝาก
ฝั่งนี้จำได้ว่า จะจะแบบ ลายจะสมบูรณ์เยอะหน่อย
อืม
ที่เหลือต้องมาชมกันเองค่ะ เนี่ย นี่จะมีช้างมีเหมือนเป็นหนุมานเป็นคน เคยเคยอ่านประวัติมาก่อนมาแต่ตอนนี้ลืมไป อุทยานศรีเทพสมัยก่อนรุ่งเรืองมากเลยค่ะ เป็นเหมือนแบบ เมืองหลวงเลยนะ เป็นเหมือนกรุงเทพมหานคร
จุดศูนย์กลาง
สมัยโบราณ อ๋ออันนี้เป็นรูปเหมือนคล้ายๆวัวอะไรเงี้ย อันนั้นเหมือนเป็นสิงโตนะ
เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งไปฝาก เดี๋ยวเดินครบรอบ
ตอนนี้มาแอปเดตแอปแอปแอปเดตอัปเดต
ล่าสุด
หลังจากได้เป็นมรดกโลกแล้ว
แต่วันนี้คงไม่ได้ไปข้างนอกนะแค่ข้างในเพราะว่าเราจะต้องกลับ
หมดเวลาละ ครบรอบละ <laughs> เดี๋ยวไปต่อค่ะ ยังเหลือทางด้านนู้นอีก เฮียกำลังเดินเก็บภาพ รอบๆเขาคลังในนะคะ ตรงนี้จะย้อนแสงนิดนึง เพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังแล้วค่ะ ใกล้ๆจะสี่โมงเย็นละ วันนี้จะเป็นรอบๆบริเวณ นะคะ ตอนนี้เราก็เดินดูเขาข้างในเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพระปรางองค์นู้นกันต่อ
ตามบัตรบอกว่าปิด สิบหกศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม แต่เจ้าที่บอกว่า สิบหกสามสิบ วันนี้
หรอ
น่าจะรู้จักแบบคนเยอะน่าจะ
อืมอ๋อเขาเขาจะมีทำทางลงตรงนู้นให้เราด้วย อ๋อ อืม
เนี่ยที่ว่า
อ่า เป็นอะไรนะบ่อน้ำเหรอ หรือเป็นอะไร ที่มีบ่อน้ำด้วยอ่ะ อยู่ตรงไหนตรงนู้นแน่เลย ดิน ดินเป็นดินทรายนะมันสีแดง
อืม จำลองนะ
อืม ที่แบบหักแตกหล่นลงมา อ๋ออันนั้นทำเป็นบัวเลย
อืม
อันนี้เป็นรูปใบไม้เลย เหมือนเขาพูดอะไรทำมาจากเมื่อกี้ได้ยินเขาพูดเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่เป็นชิ้นส่วนของปราสาทที่แตกหัก แล้วก็นำมารวบรวม ไว้ในพื้นที่ ตรงปราสาทส่วนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนทรงเอามาเรียงกัน คล้ายๆดอกไม้เลย ชิ้นใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูพระปรางองค์นู้นกันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาชมความงามของ พระปราง อีกองค์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ชื่อพระปรางอะไร พระปรางศรีเทพ อ๋อเนี่ยค่ะ นี่คือพระปรางองค์หลักของที่นี่เลยนะคะ ของอุทยานศรีเทพ เนี่ยค่ะ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปชมด้านบนนะคะ ห้ามขึ้นเพราะอนุรักษ์ไว้ จะได้อยู่ให้ชื่นชมได้นานๆ โอเค ตรงนี้นะคะ เป็นสระน้ำโบราณค่ะ เขาล้อมล้อมรั้วไว้กันเอาไว้นะคะ เพื่อที่ความปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขต เดี๋ยวมันจะ สึกหรอเป็นสระน้ำโบราณนะคะ แล้วเราก็ นู่นค่ะ องค์เขาคลังใน นะคะ แล้วก็ด้านหลังนู้นจะเป็นพระปราง สองพี่น้อง แล้วก็นี่คือพระปรางสีเทพค่ะ ตอนนี้เรามาถึงพระปรางสีเทพแล้วนะคะ ด้านหลัง โอ้ <laughs> ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ก็ห้ามขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ ชื่นชมอยู่แต่ด้านล่าง ฉากพอดีเลย <laughs> ก็ ตอนนี้ก็เริ่มแดดเริ่มตกใช่หรือเปล่า <laughs> สี่โมงกว่าละ นี่ค่ะ อ๋อ นี่ไงบ่อน้ำโบราณ
มีชิงช้าเนี่ย
นี่ชิงช้าทำไงล่ะ ขออนุญาตนะคะ เห็นชิงช้าไม่ได้ เดี๋ยวเราจะ เดินไปขึ้นรถตรงโน้นกัน รถราง
จุดนัดพบ
จอดรอ ตอนนี้ก็สิบหกนาฬิกาสิบหกนาที แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ล้อมล้อมรั้วสูงไว้ แต่ว่าก็ไม่ควรเข้าไปเหยียบใกล้ๆนะคะตามแนว
อืม ก็มีที่มีที่นั่งมี สระน้ำอะไร
ดู วิวสวยเลยล่ะ
อ๋อเดินไปดูเนี่ย
นี่ก็คือต้นมะขาม แห่งเมืองเพชรบูรณ์ เรายังอยู่เพชรบูรณ์อยู่นะคะ มีที่นั่ง โอ้โห สวยมากตรงนี้
ใช่
ถ่ายถ่าย อ่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนกัน
ลืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ย วันนี้พี่ต๊อกสวัสดี
<laughs> ตามซีรีส์
<laughs> อ่า วันนี้ วันอะไรคะ
มันจันทร์ที่หกพฤศจิกาสองห้าหกหก
ใช่ เวลาโดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก เอ่อ สามโมงครึ่งนะคะ
ที่เรามาถึงนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรามาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลกนะคะ แห่งใหม่ เอ่อ เราไม่ได้มานานและหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเราก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าช่วงเวลาที่เรากลับมาเนี่ย มันก็จะแบบใกล้ๆจะเวลาจะปิดแล้ว เขาจะปิดประมาณสี่โมงครึ่ง ถ้าตามหน้าบัตรจะประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็เป็นวันวันธรรมดาวันจันทร์ แต่ว่าคนเยอะค่ะ คนเยอะมากจนนึกว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าคิดว่าเสาร์อาทิตย์คนน่าจะแน่นกว่านี้ แล้ว เอ่อ ตอนนี้เป็นไง บริเวณโดยรอบเขาก็ บำบำรุงเนาะ
ใช่ ดูแลแล้วก็
อ่าดูแลอะไรเงี้ย
โหแต่คนเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า ควรจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ มีทั้งเอ่อพระปรางสีเทพ พระปรางสองพี่น้อง
ปรางสองพี่น้อง
เอ่อเขาคลังใน อ่า ที่เป็นมีมีแบบรูปเทวรูปอยู่รอบๆอะนะคะ
อ่าใช่
แล้วก็สระน้ำโบราณนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเขาคลังนอกจะต้องขับรถออกไปจากบริเวณเขาคลังในอีกนะคะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
ซึ่ง วันนี้เราเวลาไม่พอแล้วเพราะเราต้องกลับกรุงเทพแล้ว
<laughs> กลับกรุงเทพแล้ว
อันนี้คือทาง
เรามาเราไปไหนมาเนี่ย <laughs> เรายังไม่กลับถึงบ้านเลย
คือทางผ่านนะแต่ว่าเราก็อยากจะมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่ได้มาแบบโหนานมากหลายหลายปีมากๆเลย
ค่ะ นานมาก น่าจะสักประมาณ
พอมีโอกาสก็เลยแบบว่า
หลายปีอะ
ก็เลยมาเยี่ยมชม ถึงแม้จะ
ห้าหกปีขั้นต่ำอะ
ถึงแม้เวลาจะน้อยใช่ไหม ไม่ได้ชมละเอียดทุกซอกทุกมุม
ค่ะ
แต่ก็ยังดีเราก็ได้มาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวก็ ก็มาวันธรรมดาก็ดีนะคะ ควรจะมีมีมีคนอยู่แต่ว่าจะไม่แน่นเท่าวันเสาร์อาทิตย์
เพราะว่า
อากาศ
ขนาดวันธรรมดานะ
<laughs>
ยังเพียบเลยอ่ะแบบ
นั่นน่ะสิ
เต็มเลยอ่ะ
เออแต่ตรงตรงเนี้ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยอะชิลแล้วก็พอนั่งเฉยๆก็แบบเย็นละมีลมโชยมา
ใช่ใต้ต้นไม้อืม มีลมเย็น
แต่ว่าถ้าอยู่ตรงนั้นก็จะแบบร้อนนิดนึง เตรียมอุปกรณ์หมวกแว่นร่มอะไรเงี้ยค่ะ มือพัดโบก
นี่ก็ใกล้เวลาเขาจะปิดแล้วอีกสักสองสามนาที
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเดินกลับไปขึ้นรถไปลงที่ลานจอดรถกันนะคะแล้วก็
โอเค
เดินทางกลับกรุงเทพ อย่างนั้นเราก็
ฝาก
ฝากอะไรคะ
ความประทับใจ
ใช่
ไว้เพียงเท่านี้ก่อน
เอาไว้เพียงเท่านี้
<laughs> แล้ววันหน้า
เฮ้ยอย่าเก่งดิเฮีย
วันหน้าค่อยว่ากันใหม่
เฮียอย่าเก่งสิคะเฮียต๊อกโอเค
โอเค
ก็ไม่มีอะไร เอาไว้เพื่อนๆเผื่อแวะมาชมนะคะ มาเที่ยวกันได้ มรดกโลกของไทยเราค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บรรยากาศการเดินกลับไปขึ้นรถ
ตรงนั้นเหมือนแบบมีเหมยขาบเลยแม่คะนิ้งเลย
อ๋อ เนี่ย เป็นพวกที่นั่งกินกาแฟนะ
อ๋อ น้ำ
เพราะมีร้านน้ำร้านอะไรเงี้ย อืม
มีน้ำดื่มค่ะ
เก้าอี้นั่งบรรยากาศดี
มีห้องน้ำด้วย
เนี่ย เริ่มสี่โมงครึ่งเริ่มประกาศแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวก่อนไม่ได้นัดจะขึ้นได้ไหม
ครับ
นั่งรถกลับค่ะ เดี๋ยว
บรรยากาศ
พาไปลงลานจอดรถอู้นี่รถคันนี้เข้ามา
อืม อาจจะมีเลทให้นะ
คันสุดท้ายไหมคะคันสุดท้ายไหมคะฝุ่นนิดนึงนี่ค่ะ เขาคลังไง มาปรางสีเทพ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.